สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีค่ะ
มามา
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มาม่าขอพูดกับพี่ๆก่อนได้ไหมคะ วันนี้แม่จะมาตัดดอกไม้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าหนาวมาแล้ว ข้างบนยอดเขานู้นหิมะ เริ่มลงมาแล้วค่ะ แม่ก็เลยจำเป็นต้อง โละดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ฝนตก หิมะตก ทุกคน อยู่ๆหิมะก็ตกค่ะ โอ้โห
หิมะ
หิมะมาลูก ถ่ายโดนจังหวะแบบหิมะตกพอดีเลย ตอนแรกคิดว่าฝนนิดๆนะคะ สรุปว่าเป็นหิมะเนาะ
มาม่า
นั่นแหละค่ะแม่ก็จะตัดทั้งหมดเลยนะคะ ตัดให้เหลือแค่ตอประมาณแบบ คืบนึงค่ะ เดี๋ยวปีหน้าดอกไม้พวกนี้เขาก็จะออกมาใหม่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยเนาะ
มาม่า มีหิมะ
ใช่ หิมะตก
3 3 1 2 3
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะ
1 2 3 1 2 1 2 3
โอ้ยเดี๋ยว
啊！怎么哦哦耶耶？
ค่ะ
怎么点嘛？
ค่ะเก่งมาก
ช่วย
ค่ะ เอาใส่เลย
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อยู่ข้างใน
อาจารย์ดู C'est moi. Tu de demander qui est doux.
เมื่อกี้พวกมันก็ถามว่าเธอจะตัดออกทั้งหมดเลยเหรอ มันยังสวยอยู่นะ แม่ก็เลยบอกว่าแบบ เดี๋ยวหิมะลงแล้วก็มันจะช้ำอะค่ะ มันก็ไม่สวยแล้วอย่างเงี้ย
C'est moi l'enduit.
โอเค โอเค คงจะต้องตัดต้นแห้งๆไปก่อนค่ะ โอ้เก่งจังเลย โอเคค่ะ ดอกลิลลี่ค่ะ อัญญาเอาไหมคะ อ่ะ ให้พี่ๆดูดอกลิลลี่ค่ะ ลิลลี่หลงฤดู
ได้ Tu.
ยาวไหมคะ เอาไหมคะ ดอกยังสวยมากเลยค่ะทุกคนเสียดายเนาะ นี่ค่ะ
ใคร
แล้วแต่อัญญาให้ใครก็ให้ค่ะ ซาลี <laughs> Viens toi.
ตัวให้
Tu travailles le soir maintenant alors? Tu travailles le soir? Ah. Ah oui. D'accord.
Maman.
ลองปิกนั้นเนี่ย เอาไหม ลิลลี่หลงฤดูค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เอาไปทั้งสองเลย เอาไปใส่ใจกันนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ตัดเท่านี้ก่อนค่ะ พวกนี้เขายังสวยอยู่ค่ะ เผื่อตัดใส่แจกันเนาะ หิมะก็เริ่มตกลงมาปกคลุมยอดเขาแล้วนะคะทุกคน หมู่บ้านเราตอนนี้หิมะล้อมรอบเลยค่ะนะฝั่งนู้นก็ตก ฝั่งนู้นเป็นลานสกีนะคะ เมื่อกี้แม่ก็ถามเซดริกว่าเธอ เริ่มทำงานกลางคืนแล้วใช่ไหม เพราะเซดริกนี่แกเป็นฝ่ายผลิตหิมะค่ะ ต้องผลิตช่วยค่ะ ลานสกีจะได้เปิดไวๆ ทันนักท่องเที่ยวเนาะ เพราะมัดนี้น่าจะเริ่มธันวาค่ะ เพราะว่างานตัวเองยังเคลียร์ไม่เสร็จ ตอนนี้ก็เคลียร์งานตัวเองอีกสักเดือนเนาะ
Oh,
วิลเล่ หลังจากเคลียร์สวนผักเสร็จก็เอาของมาทิ้งค่ะทุกคน พวกขยะ ขวดแก้วขวดพลาสติกอะไรเนาะ ดอกไม้ที่ตัดพ่อมัดบอกว่าอย่าเพิ่งเอามาทิ้งค่ะ เพราะว่ามีบางอย่างที่จะต้องทิ้งด้วยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยขนมาทิ้งทีเดียวเนาะ กระดาษ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเมืองนะคะทุกคน แม่จะต้องไปซื้อรองเท้า หน้าหนาว แล้วก็ซื้อขนมบางอย่างให้พี่มาด้วยค่ะ พี่มาไปโรงเรียนก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะ อากาศในเมืองยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ แต่บนเขานี่ก็แบบว่า หิมะลงแล้วเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ตกนิดนึงค่ะที่บ้าน แต่มันไม่ได้ค้างนะคะ ตกแล้วก็แบบ ละลายไปอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาคนน่าจะไม่เยอะนะคะในห้าง ชอบมาวันแบบนี้ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก ใส่ในชายโย ไปเดี๋ยวเราไปเอาชายโยกันเนาะ ชายโยก็คือรถเข็นค่ะ พอเปลี่ยนซีซั่นเขาก็จะเอา ของหน้าร้อนนะคะมาลดเนาะ ของบางอย่างแม่กับพ่อไม้ก็จะชอบซื้ออย่างเงี้ยค่ะ คือถ้า เอามาลดราคาเนี่ยเราก็ซื้อไว้ใช้ปีหน้าอย่างเงี้ยเนาะ
Semua ไก่
ไข่ไปทำไมไข่
ไก่หมด
ไข่หมดเหรอทำไมรู้คะ
Semua
อันเดียวจะกินเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ โอเครีบกินค่ะลูกเดี๋ยวเราต้องเข้าไปห้างอื่นด้วยนะ หลังจากซื้อของร้านนู้นแล้วเดี๋ยวข้ามมาร้านนี้นะคะทุกคนร้านนี้จะเป็นร้านของสัตว์อะค่ะแม่กำลังจะมาซื้อ พวกสาหร่ายไปใส่ให้ตู้ปลาเนาะ ของเล่นแมวของเล่นหมาเยอะมากเลย <laughs> อัญญาเขาอยากมาดูไอ้นี่ค่ะดูกระต่ายดูหนูแฮมสเตอร์
Semua.
โอ้กระต่าย โอ้กระต่ายน่ารัก อ๋อเขามากินน้ำเนี่ย
ดูมาม่าสวยมาก
สวยมาก
ใส่โอ้มาม่าดูมาสบายนะดูมาสบายนี่
อัญญาปลาชอบอันไหนคะ ปลาชอบอันไหนคะ
Itu ปลา
ปลาที่บ้านเราชอบอันไหนลูก ของแมวลูก ของแมวมา
แมว
ดูค่ะ มีน้ำมีอาหารให้สุนัขด้วยนะคะ ไปค่ะ ได้แล้วค่ะ ซื้อสาหร่ายซื้อ2แถม1ค่ะ ถูกกว่าร้านทางนู้นเยอะเลยค่ะ วัดไปเติมน้ำมันมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันห้างอื่นนะคะทุกคน พระอาทิตย์ยิงตาเลย ซื้อของที่ก็มาหลายห้างค่ะ ห้างนู้นมีเนื้อ ห้างนี้มีผัก ห้างนั้นมีน้ำยาอย่างเงี้ย ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ช็อกโกแลตเยอะมากค่ะ เอามาล่อตาล่อใจ คนสวิสชอบกินช็อกโกแลตมากค่ะทุกคน มีอันนี้ <laughs> Ça c'est chocolat. Ça c'est chocolat ou le poupée? Ah ouais? จิลี่
มาม่ามาวันนี้
อ๋อ เป็นกระปุกออมสินค่ะ ไม่เอาหรอกลูกเยอะแยะแล้วมาม่าแค่อยากดูเฉยๆ นี่ค่ะ กระเช้าช็อกโกแลตก็มีนะคะ คริสต์มาส <laughs> รองเท้าซานต้า เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยช็อกโกแลต ซอสแม็กกี้ค่ะ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าที่เมืองไทยหาซื้อซอสแม็กกี้ขวดใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีแล้ว หรืออาจจะมีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าซื้อได้ที่ไหนเนาะ ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงนะคะ ร้านนี้มีสินค้าของหลายประเทศมากเลยค่ะ อินเดียเอเชีย ยุโรป เหนือยุโรปใต้ อยู่ในร้านนี้เยอะมากๆค่ะ
ฮะ
Yes พอกลับมาถึงบ้านก็ต้องรีบเอาสาหร่ายมาลงน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะตายซะก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้แม่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ